สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาชาวเลขหกนะคะ ประจำเดือนธันวาคมค่ะ ชาวเลขหกก็คือคนเกิดวันที่หก สิบห้า แล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะ ซึ่งอันนี้คือเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ เลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยเรามี personal number คือวันที่เกิด แล้วก็ยังมี soul number และก็ยังมีเลขรหัสชีวิตด้วยค่ะ อยากรู้ว่าเขาคำนวณกันยังไงเนี่ยนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลกับดวงชะตาของคุณอยู่แล้ว อาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้ว ไปชมกันก่อนค่ะ เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิด บวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วมันจะได้เลขสองหลัก และเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น เราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะ ดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะ และนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วย ดึงลงมาแล้วใส่ทับ มันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ ทำนายดวงชาวเลขหกประจำเดือนธันวาคม ชาวเลขหกคือคนเกิดวันที่หก สิบห้า แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ ใครเป็นชาวเลขหกบ้างเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงดีมากทีเดียว เพราะเป็นเดือนคู่มิตรกับดวงนะคะ อาจารย์เนี่ยอยากเป็นชาวเลขหกด้วยเลยทีเดียว เพราะมันจะได้อะไรดีๆ ได้ข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ข่าวดีอย่างแรกมาในเรื่องของการงานเลยค่ะ การงานเนี่ย อาจจะมีคนนำรางวีรางวัลมาให้ บอกว่าคุณได้รับคัดเลือกได้รับขึ้นแท่นรับรางวัลต่างๆนะคะ เป็นข่าวดีๆแห่งเกียรติยศเลยทีเดียวส่งท้ายปีกันนะคะ และ การงานที่ทำประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้านายเรียกใช้ใกล้ชิด ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อยากที่จะส่งเสริมสนับสนุนคุณ จริงๆแล้วอะไรก็ตามที่ไม่เคยทำเนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ มันสามารถเรียนรู้ได้ ถ้าผู้ใหญ่เห็นว่าดีทำตามไปได้เลยค่ะ คุณก็ต้องเห็นว่าดีเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ย ช่วงนี้ธุรกิจส่วนตัวหรืองานอิสระของชาวเลขหกจะดีมากนะคะ จะโดดเด่นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง โดยเฉพาะคนที่ทำงานในวงการศิลปะ วงการบันเทิง entertainment ทั้งหลายนะคะ ช่วงนี้งานตรึมเลยทีเดียวค่ะ เป็นช่วงปลายปีที่ทำแต่งาน งานเยอะงานเข้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วไม่มีเวลาได้ใช้เงินหรอก การเงินเยอะตามการงานไปด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าเป็นช่วงเก็บเงิน เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำหน่อยว่าถ้างานเยอะ ให้คนอื่นเป็นคนดูแลการเงินให้คุณจะดีกว่านะคะ อย่างเช่นตามเก็บเช็คตามเก็บเงินต่างๆ ตามทวงถามเรื่องของรายได้ที่เราพึงจะได้เนี่ยให้คนอื่นเป็นคนจัดการให้ แล้วมันจะได้เก็บเป็นกอบเป็นกำครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ เพราะตามดวงชาวเลขหกเนี่ยต้องบอกว่ามีรูรั่วทางด้านการเงินเสมอเลย แต่รูรั่วในเดือนนี้เป็นการทิ้งขว้าง คือว่าเก็บไม่หมดนั่นเอง หลงหลงลืมลืมทำทุกอย่างไปข้างหน้า แต่ว่ารายได้ที่ควรจะมีควรจะได้เนี่ยนะคะ มันเก็บไม่ครบถ้วนนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่คิดจะเอาเงินไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีของชาวเลขหก เนื่องจากว่าชาวเลขหกเนี่ยไม่มีเวลาที่จะดูแลอะไรใหม่ๆหรอกนะคะ ทำเท่าที่ตัวเองจะทำได้ที่มีอยู่ข้างหน้าไปก่อนจะดีกว่า จะมีคนมอบหมายงานให้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็ทุกอย่างเหล่านั้นมันได้ตังค์ทั้งนั้นเลย ไม่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าแสวงหามาด้วยตัวเองอีกนะคะ นั่งรอ นั่งรองานที่คนอื่นให้ แล้วก็เก็บเงินเก็บทองไว้จะดีกว่า ส่วนในเรื่องของความรัก ใครมีคู่ครองคนรัก คุณจะได้ข่าวดีจากคู่ครอง คุณจะได้รับของขวัญของฝากที่ดีๆ เขาอาจจะให้เงินเราก็ได้นะ หรือเขาอาจจะซื้อรถยนต์คันใหม่ ให้ข้าวของสิ่งดีๆกับเรา แต่คู่ครองคนรักอาจจะไม่มีเวลาอะไรให้เราเยอะแยะนัก ให้แต่ตังก็พอแล้วค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสจะได้เริ่มต้นสัมพันธ์รักใหม่ๆกับใครบางคน อย่างเช่นเพื่อนกลุ่มหนึ่งชวนไปเที่ยว คุณไปแล้วอาจจะมีเพื่อนของเพื่อนได้รับการแนะนำให้รู้จักนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก่อน แต่แป๊บเดียวละค่ะ พอเรียนรู้กันแล้วเนี่ย มันสามารถ keep connection แล้วก็ turn กลับมาเป็นแฟนกันได้นั่นเองนะคะเอาล่ะคุณอาจจะจบสิ้นปีนี้ไปอย่างสวยงามด้วยการมีแฟนนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะ โชคลาภของชาวเลขหกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโชคลาภที่ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนใหญ่แล้วได้โดยเสน่หา เขาทยอยให้เรามาน่าดีใจกว่าคนอื่นๆแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวคือสุขภาพ สุขภาพมีทั้งโรคเก่าโรคเดิมโรคประจำตัวที่เป็นอยู่แล้วนะคะ อาจจะกำเริบขึ้นมาได้ กินยาควบคุมให้ดีๆก็แล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆ เช่น อาจจะต้องถอนฟัน อาจจะมีอะไรมีแผลบนใบหน้า หรือถ้าใครวางแผนที่จะไปทำศัลยกรรมตกแต่งสวยงามแล้วก็ทำซะเลยในเดือนนี้ค่ะ มันก็จะเสริมดวงคุณได้ ทำให้คุณเจ็บตัวแล้ว ซึ่งเป็นดวงสุขภาพที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่คิดจะศัลยกรรมอะไรก็ถอนฟันก็ดี คืออาจารย์อยากจะบอกว่าคุณมีดวงเจ็บตัวและเสียตังค์ในเรื่องของสุขภาพอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนในเดือนนี้นะคะแนะนำว่าให้หาเวลาในการปฏิบัติธรรมด้วยตัวเอง สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเป็นประจำและก็ไปอยู่วัดสักวันหรือจะสวดมนต์ข้ามปีอะไรเหล่านี้นะคะจะเสริมดวงชะตาของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดีตลอดไปด้วยค่ะนะคะแนะนำหน่อยว่าถ้าอยากจะสวมใส่หินนะคะอาจารย์แนะนำชาวเลขหกเนี่ยให้สวมใส่หินโรสควอตซ์ที่เสริมให้ผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเอ็นดูนะคะและก็หินคยาไนท์ปลดหนี้นะคะจะเสริมในเรื่องของการเงินที่ดีๆให้กับดวงชะตาได้ด้วยค่ะนะคะ ชาวเลขหกในเดือนนี้บอกแล้วว่าเป็นเดือนคู่มิตรเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรกับมิตรทำอะไรกับเพื่อนนะคะจะยิ่งส่งเสริมดวงมากทีเดียวอย่าลืมเพื่อนเก่าๆอย่าลืมคนรอบข้างของตัวเองด้วยนะคะถ้าคุณสามารถช่วยเหลือเขาหรือชวนเขาไปไปกินข้าวไปร่วมงานเลี้ยงฉลองอะไรเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นอย่างมากด้วยนะคะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภและจะทำบุญอะไรดีเนี่ยนะคะก็ขอให้ชาวเลขหกดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะถ้าอยากดูดวงชะตาของชาวเลขอื่นๆเนี่ยนะคะอาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะไปติดตามดูกันได้เลยแล้วอย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะเขาจะได้รู้ดวงชะตาของเขาค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ